อร่อยไหม ตรงนี้มาตรงนี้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 ตั้งตรงนี้ตั้งนี่กินตรงนี้เออนั่งลงนั่งลงนั่งกับป้านี่ เออ อร่อยไหม
ได้
อร่อย เก่งลูกเก่งเก่ง น้องขิมกินแตงโม เออจับกินเลย น้องขิมกินแตงโมครับลุงลุงป้าป้า
ดอย ดอยดอยดอย
อร่อยอร่อย วันนี้น้องขิมกินแตงโมมาโชว์ลุงลุงป้าป้า ฉลอง subscribe ครบหนึ่งหมื่น ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้กับน้องขิม จะได้มีตังค์ซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส ตอนนี้ก็อายุได้หนึ่งขวบกับหกเดือน
กูกูกู
อืมอยู่กับป้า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 มาเลี้ยงลูกทั้งวันเลยเต็มวันเลย ไปไหนอ่ะ ฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เอาหมอนทำไมอ่ะหมอนเอามาทำไม เอากระดาษทิชชู่มา นู่นดูมือป้าดูนู่นนู่นดูมือดูมือ กระดาษทิชชู่กระดาษกระดาษทิชชู่นู่นนู่นนู่น นู่นเอามา ไม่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 เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มลูก ดู กินไม่เสร็จก็ไปนอนแล้วท่านผู้ชม เอาเอา เอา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  เอา กินยังไม่เสร็จเลยไปนอนเล่นแล้ว
โอ้ ดังดังเจ ดังดัง
อืมพอยังอิ่มยังแตงโมอ่ะเหลือนิดเดียวครับท่านผู้ชมนี่
อา
เหลือนิดเดียว ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมครับสำหรับคลิปนี้น้องขิมมาขอบคุณทุกท่านครับที่ subscribe แล้วครบหนึ่งหมื่นแล้วครับ
ได
ก็อาจจะเป็นภาพแนวตั้งนะครับ ก็ขออภัยด้วย ก็อยากจะขอบคุณจากใจจริงครับ กับทีมงานน้องขิมกับทีมงานช่างเล็ก ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บๆด้วยจุ๊บๆด้วย จุ๊บๆบ๊ายบายจุ๊บๆจุ๊บๆนะจุ๊บๆของน้องเมงด้วย จุ๊บๆน้ำผากเลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เป็นไงล่ะครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ